สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ก็อยากจะฝากนะครับว่านะสุภาษิต กล่าวไว้ว่าอยากดังอย่าหวังความสงบเพราะฉะนั้นคนดังเนี่ยก็จะต้องมีสิ่งต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเรานะเราไปแฉเขาเขาก็แฉเราแฉกันไปแฉกันมาถ้าแฉในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนสังคมก็ได้ประโยชน์ก็หวังว่าทั้งทนายตั้มและคุณชูวิทย์ก็จะแฉในสิ่งที่ประชาชนได้ประโยชน์นะครับนะครับ สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับทนายคลายทุกข์นะครับเช้านี้ก็อยากจะมาให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ ตอนนี้รู้สึกว่าสังคมมันวุ่นวายเหลือเกินนะครับแฉกันไปแฉกันมาระหว่างคุณชูวิทย์กับทนายตั้ม นะครับเราก็ดูกันต่อไปนะครับว่าเกมนี้จะแฉกันไปสักอีกกี่วันนะครับ ก็ อยากจะฝากนะครับว่านะสุภาษิต กล่าวไว้ว่า อยากดังอย่าหวังความสงบเพราะฉะนั้นคนดังเนี่ยก็จะต้องมีสิ่งต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเรานะเราไปแฉเขาเขาก็แฉเราแฉกันไปแฉกันมา ถ้าแฉในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนสังคมก็ได้ประโยชน์ก็หวังว่าทั้งทนายตั้มและคุณชูวิทย์ก็จะแฉในสิ่งที่ประชาชนได้ประโยชน์นะครับ นะครับแฉเพื่อชาติเทาเพื่อชาติ นะโจร ปราบโจรมหาโจรนะครับ แถลงไปไถไปนะแฉไปไถไป นะก็ มีคำใหม่ๆมาเยอะแยะมากมายก็พี่น้องประชาชนนะครับ ก็เก็บเกี่ยว นะหาความรู้เพิ่มเติมจากการแฉของทั้งสองท่านทั้งสองท่าน ทั้งทนายตั้มและเฮียชูวิทย์ นะครับผมก็ติดตามอย่างใกล้ชิดครับ นะและก็ไม่ทำตัวเป็นศาลตัดสินสองคนนี้พี่น้องประชาชนก็ตัดสินกันเอาเองว่าการแฉของทนายตั้มกับการแฉของเฮียชูวิทย์นั้น ใครสังคมได้ประโยชน์อย่างไรนะครับก็ว่ากันไปครับ ผมเองไม่ได้รู้เรื่องกับสองคนนี้เขาว่าเขาแฉกันเพราะอะไรทำไมถึงมีการแฉกันขึ้นพี่น้องประชาชนก็ดูกันนะครับ ลาภยศสรรเสริญเกียรติยศชื่อเสียงบารมี ได้มาแล้วก็หมดไป มีเกิดและมีดับ ก็อยากให้ทั้งสองท่านนั้น เอ่อเอาคำสอนของพุทธเจ้ามาพิจารณา นะครับนะเพราะว่าชื่อเสียงมันเกิดแล้วมันก็ดับไปไม่มีอะไรแน่นอนนะครับส่วนทนายตั้มทัวร์ลงนั้นก็ก็เป็นไปตาม กรรมต่างๆที่ เราก่อไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญ พระท่านบอกว่า นะคนเราเกิดมาชดใช้กรรม นะพี่เดชาเองก็เคยทัวร์ลงมาตั้งแต่หวยสามสิบล้านโรงเรียนสารศาสตร์คดีแม่แตงโม คดีผู้กำกับโจ้ผมเคยโดนทัวร์ลงมาตลอด แต่สำหรับผมนั้นที่ทัวร์ลงนั้นก็ส่วนใหญ่มาจากปากผมซึ่งเป็นคนปากหมาอยู่แล้วนะครับแต่ผมก็จะไม่มีเรื่องเสื่อมเสียอะไรเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นก็ฝาก นะเพจทนายคลายทุกข์นี่ก็พยายามจะให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชนเป็นหลักเรื่องอื่นก็ไม่อยากจะไปเกี่ยวข้องนัก เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ